อืม ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย นั่งคิดไปคิดมา เอ๊ะ เปิดมูลนิธิผีดีป่ะ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้ผีกำลังร้องทุกข์ ไม่ใช่คนแล้วนะ อืม เพราะว่า มันก็มีหลายเคสอยู่นะครับ ที่เป็นในลักษณะที่มาขอความช่วยเหลือ ผมว่าเขาไม่ได้มาหลอกนะครับ แต่เรากลัวเขาเพราะว่าเขามาในรูปแบบต่างๆนานา คือรูปรูปลักษณ์ต่างๆ มันก็ดูน่ากลัวนะครับ อืม นั่งคิดมีอีกเรื่องนึง อันเนี้ย ตอนเนี้ยโตขึ้นมาในระดับประมาณนึงแล้ว ที่เราสามารถไปบ้านเพื่อนนะครับ ขอที่บ้านไปบ้านเพื่อน ไปทานข้าวไปนั่งเล่น แล้วก็ตอนเย็นๆค่ำๆกลับนะครับ ประมาณทุ่มนึงอะไรเงี้ยกลับ ก็เริ่มโตแล้ว อืม น่าตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณสักมอต้นนะครับ แล้วก็บ้านเพื่อนไม่ไกล ก็เลยสามารถที่ อ่า เป็นบ้านเพื่อนที่ไว้ใจได้ ผู้ใหญ่รู้จักกัน หมายถึงพ่อแม่เรากับเพื่อนนะรู้จักกัน เราเลยไปบ้านเขาได้ ปรากฏว่าเพื่อนคนนี้ บ้านเขาจะอยู่ริม เขาเรียกว่าคลองสาขารองลงมาจากเจ้าพระยา แล้ว เราไปนั่งทานข้าวไปนั่งเล่นกัน ปกติเหมือนเดิม บ่อยๆที่เราทำนะครับ เราก็ไปนั่งเล่นนั่งชิลเสร็จแล้วเราเซ็งแล้วเราก็กลับบ้านประมาณนี้ คือเหมือนแบบเพื่อนพูดอะไรคุยอะไรกันเสร็จสนุกเรียบร้อยกลับบ้านในแต่ละวัน เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่พวกผม อ่า เรียนมาอยู่ในระดับหนึ่งที่เรียนรวมตัวกัน แล้วก็แยกย้ายกันไปเรียนที่โรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้ในมอต้นนะครับ ต่างโรงเรียนกัน ผมก็นั่งคุยกัน ว่าโรงเรียนเป็นไงบ้าง โรงเรียนเราเป็นไงบ้าง เพื่อนเราเป็นไงบ้าง เพื่อนเพื่อนที่ไปเรียนด้วยกัน กลับบ้านมาด้วยกันเล่า อะไรให้ฟัง ส่วนเพื่อนอีกต่างโรงเรียนเขาไปเจออะไรกันมาบ้าง แล้วก็เขาไปอยู่โรงเรียนเดียวกันเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มานั่งแบบคุยกันสนุกเฮฮา มันมีวันหนึ่งที่บรรยากาศวันนี้มันเป็นคืนวันเพ็ญ ผมคิดว่ามันน่าใกล้วันโกนวันพระ แต่ว่าณตอนนั้นมันสนุกไม่ได้คิดว่าวันนี้คือวันโกนหรือวันพระหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เราก็นั่งอยู่ ที่จำได้เพราะว่าเรานั่งหันหน้าไป มันเป็นโต๊ะม้าหินและเราหันหน้าไป เราเลยเห็นพระจันทร์อ่ะมันสะท้อนกับน้ำเข้าหน้าเรา เราก็เลยนั่งมองพระจันทร์แต่ไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปมองอย่างงี้ผมก็มองอยู่ในน้ำเงี้ย มองมันสวยดีเพราะว่าเวลาเรือผ่านมา ประมาณสักโพเพหกโมงเงี้ยครับมันจะเริ่มตะวันตกดินใช่ไหม มีพระอาทิตย์ตกละแล้วก็จะมีพระจันทร์ มันก็สะท้อนน้ำผมก็นั่งมองเล่นไปเรื่อยๆผมก็ถ่ายรูปเล่น ปรากฏว่า วันนั้นมันสวยมากเลยอ่ะมันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเป๊ะเลยอ่ะกลมบล็อกเลยผมก็นั่งเล่นไปเรื่อยอืม ไม่มีอะไรปกติดีคุยไปคุยมาพอเข้าประมาณทุ่มหนึ่งหมามันเริ่มหอนหอนแบบ แบบหืมโหยหวนมากเลยทุกคนก็เริ่มแบบเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดูนาฬิกาดิสงสัยต้องกลับบ้านแล้วมั้งหมาหอนไล่แล้วประมาณนี้เราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่ในความรู้สึกผมอะเสียงหมาหอนไม่ใช่หมามันจะเป็นอย่างนี้มีเสียงหมาหอนติดสัด กับหมาหอนแบบเห็นผีมันคนละมันมาหอนกันอะเออผมก็เฮ้ย มันหอนโหยหวน มันแบบไม่ใช่ไม่ใช่จะฤดูพันธุ์ของเขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ใช่เดือนที่หมาจะผสมพันธุ์หอนทำไมก่อนแล้วโหยหวนมากเห็นอะไรผมก็พยายามดูมองว่ามีผีไหมประมาณนี้ ก็พยายามดูไม่มีนิ่งเห็นแต่พระจันทร์ที่อยู่ในน้ำไหวๆ เราก็นั่งเล่นคุยกับเพื่อน คุยไปเรื่อยๆก็จะมีเพื่อนที่แยกจากกลุ่มเราตรงนี้ที่เป็นโต๊ะม้าหินไปนั่งริมน้ำแล้วก็เดินไปนั่งกันสามสี่คนผมก็เห็นพวกเขาแบบเราก็นั่งมองอยู่เนี้ยเราก็เห็นพวกเขากำลังคุยกันก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็คุยตรงเนี้ย สักแป๊บหนึ่งอ่ะตรงนั้นอ่ะสามคน ไหนกลายเป็นสี่คน ผมก็ ทำไมเพื่อนผมนั่งอยู่สี่คนตรงนี้ยังครบอยู่แล้วตรงนั้นมันทำไมมีสี่คนมันเพิ่มมาคนหนึ่ง เราก็งงเราก็มองไปเฮ้ย นับเพื่อนที่โต๊ะ นับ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  เอ๊ะวันนี้เรามากันกี่คนผมก็ถามเพื่อนเราเรามากันกี่คนเพื่อนก็พูดจำนวนคนขึ้นมาอ้าวเฮ้ยเกินมาหนึ่ง นั่งนิ่งไปแป๊บหนึ่งเฮ้ยจะบอกเพื่อนดีไหมเดี๋ยวมันจะวิ่งหนีจะเตลิดเนี่ยผมไม่ไม่ชอบหลอกผี ถ้าไม่เห็นก็คือบอกไม่เห็นถ้าผมเห็นก็คือ นิ่งก่อน แล้วก็ทบทวนสติทุกคนก่อนว่าจะมีใครวิ่งเตลิดหรือกลัวจนสุดขีดไหมอะไรเงี้ยผมจะไม่ไม่หลอกผี เพราะว่าคนกลัวก็คือกลัวจริงๆเนี่ย อืมแล้วก็มันจะบาปนะครับไปหลอกผีเนี่ยผมก็เลย ทำไงดีว่าไม่ไม่กล้าพูดกับเพื่อน สักแป๊บหนึ่ง นั่งคุยคุยไปเรื่อยๆ มันมันช่วงเวลาที่เร็วแล้วมันวิบเดียวอะครับเออผมก็มองไป อ่ะ ตอนนั้นตรงนั้นมีสี่นี่อ่ะตอนนี้มีสามคนอีกแล้ว หายไปไหนละ เราก็นับจำนวนเพื่อนที่โต๊ะอีกว่าครบไหมเอ้าเฮ้ยบนโต๊ะเรามันเกิน <laughs> แต่ว่ามันเกินเนี่ยคนนั่งอะครบใครล่ะยืนอยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนเรา นะครับแต่เพื่อนผมก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ย ขนลุกว่ะรู้สึกแบบหนาวหนาวอ่ะ ผมก็ จะบอกดีนะเนี่ยว่ามันมีบุคคลปริศนามายืนอยู่ข้างหลังเพื่อนนะครับ ลักษณะที่เขามายืนอ่ะผมงงจากตรงนี้ก่อนคือ เขาวาร์ปมาเป็นคือจะพูดไงดี ถ้าคุณเคยดู The Ring คุณอาจจะเคยเห็นผีมันค่อยๆปีนขึ้นมาแต่มันลักษณะผีอันเนี้ยมันไม่ได้ปีนสิครับมันมันวาร์ปอ่ะมันวาร์ปอย่างเงี้ยครับเพราะว่าที่ผมเห็นว่าเพื่อนนั่งตรงนั้นสามคนตอนแรกมันกลายเป็นสี่คน แล้วมันเร็วมากแล้วอยู่ๆอ่ะมันมีคนนึงมายืนบึ้งอยู่ตรงข้างหน้าเราอย่างเงี้ยแต่มันเยื้องๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็เฮ้ย เราก็นับเพื่อนแต่คนนี้ไม่ใช่เพื่อนเราเพราะว่า ไม่เคยเห็นหน้าแล้วไม่ใช่เพื่อนเราอย่างแน่นอนแล้วไม่ใช่คนรู้จักแน่นอน แล้วเป็นสภาพแบบผมแบบอย่างเงี้ยแล้วมีน้ำหยดที่หน้าที่ตัวที่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะครับผมก็อึ้งแป๊บนึงแล้วทำยังไงดีเราจะพูดยังไงดี เพื่อนผมก็เริ่มแบบเฮ้ย รู้สึกเกิดขนลุกอ่ะเขาก็หันไปมองเงี้ยแต่เขามองไม่เห็นคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น คนนั้นก็ยืนนิ่งๆผมก็เอาละ ชัดหมาหอนตลอดเวลาเลยนะณตอนที่เขาวาร์ปนะครับเออหมามันหอนแต่มันเป็นภาพที่เร็วมากอะอยู่ๆมันก็จะเป็นภาพวาร์ป ซึ่งมันดืแบบเหมือนเราละสายตาไปนิดนึงอะแล้วมันเป็นการ ชึงหน้ามาหาเพื่อนเราฟึ้งอย่างเงี้ย มองเพื่อนเราฟึ้ง แล้วก็จ้องแล้วก็พูดคำว่า ช่วยด้วย ผมก็เฮ้ย ให้ช่วยอะไรอ่ะ แล้วเราต้องช่วยไหมอืมแล้วสภาพคือเปียกน้ำมาเนี่ยคือ ใช่ใช่ไหมตกน้ำใช่ไหมหรือว่าอยู่ในน้ำหรือทำอะไรหรือใครแกล้งหรือว่าเพื่อนให้เพื่อนมาแกล้งอีกทีนึงหรืออะไรแต่ว่ารุ่นของเขากับเรามันต่างกัน ณตอนนั้นเราอยู่มต้นแต่ผู้หญิงคนเนี้ยอายุประมาณยี่สิบอัพอะครับ ผมก็เฮ้ยใครอะมันคืออะไรอะผมก็มองแล้วเขาก็ฉึ่งใส่หน้าเพื่อนเราผมก็มองไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆก็วาร์ปอะวาร์ปฟึบมาหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง แล้วก็มาฉึ่งใส่หน้าเพื่อนผมอีกคนหนึ่งฟึ้งผมคิดในใจว่าคิวต่อไปกูแน่เลย <laughs> มันเป็นอาการแบบ เอาแล้วกูเปิดมูลนิธิคิดในใจอย่างเงี้ยนะกูจะเปิดมูลนิธิ <laughs> เออ แล้วมันก็ชึ้งมาที่หน้าเราจริงๆฟึบเหมือนกับว่าเขา รับรู้ได้ด้วยพลังงานผมว่านะ มันดึงดูดด้วยพลังงานอะไรบางอย่างที่ มันเป็นเหมือนคลื่นสนามแม่เหล็กที่เขาจะสื่อสารกับเราอะและเราดันไปจูนพลังงานเนี้ยเขาก็เลยฟึบมาหาเราแล้วเขาก็ ช่วยด้วย เป็นเสียงผู้หญิงที่เหมือนบุ๋งบุ๋งเนี่ยบอกไม่ถูกอะเป็นอาการแบบว่า มันน่ากลัวมากผมก็ นั่งนิ่งๆแล้วเขาก็พูดอยู่อย่างนั้นนะครับจากหูซ้ายเป็นหูขวาจากหูขวาเป็นหูซ้ายสลับไปสลับมาอยู่เงี้ยอืมผมก็เริ่มคิดในใจว่าแสดงว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าเราติดต่อเขาได้หรือเห็นเขาอยู่อย่างเงี้ยครับผมก็นิ่งๆทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วคุยกับเพื่อนต่อเหมือนปกติแต่เพื่อนในกลุ่มเนี่ยไม่ปกติแล้วครับเพราะว่าทางริมน้ำเนี่ยวิ่งมาที่กลุ่มเรามานั่งที่เรานั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินเหมือนเดิม แล้วก็พูดว่าเมื่อกี้เนี่ยขนลุกมากเลยอ่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะกลัวมากเลยแล้วหมามันเป็นอะไรเนี่ยมันก็ด่าแบบด่าหมานะเพื่อนอ่ะเออว่าหมามันเป็นยังไงเนี่ยตุ๊ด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 มันเห่าหอนอะไรนักหนามันตุ๊ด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 เพื่อนผมมันก็นะแต่ละคนอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับ แต่ผมอ่ะไม่อยากพูดผมก็นั่งนิ่งๆอยากจะรู้ว่าเขาจะไปไหนอีกอืมเขาก็ชึ่งไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าเฮ้ยแปลกว่ะขนลุกแล้วก็กลัวรู้สึกขนลุกแล้วรู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้หนาวหนาวเขาบอกเงี้ย ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยแต่ผมนิ่งๆแล้วเพื่อนทั้งกลุ่มเลยหันมามองหน้าผมฟึบ ใช่ใช่ไหม <laughs> ผมก็บอกอะไรไม่รู้อะไรไม่เห็นผมพูดอย่างนี้อืมไม่แน่ไม่แน่คือถ้าเห็นบอกเห็นไงอืมแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเพื่อนจะกลัวแล้ววิ่งเตลิดเราจะพูดว่าไม่แน่ไม่แน่ ไม่รู้ไม่แน่อย่างเงี้ย อืมผมก็เห็นเขาทำพฤติกรรมนั้นน่ะสักแป๊บหนึ่งเขามาวาร์ปมาที่ผมอีกแล้วแล้วเขาก็พูดว่าพี่อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำศพพี่อยู่ในน้ำ ผมก็ฮะ อยู่ในน้ำเหรอครับเฮ้ยคนจมน้ำเปล่าวะกำลังแบบ อยู่ในสภาพที่เหมือนกับหมดสติหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็คิดว่า เราอาจจะช่วยเขาได้ไงผมก็เลยเฮ้ยทุกคนทุกคนมีคนจมน้ำเพื่อนผมก็ฮะมีคนจมน้ำที่ไหนผมก็พาเขาไปดูตามที่พี่คนเนี้ย เขาวาร์ปไปยืนอยู่ผมก็เดินตามแบบเขาวาร์ปไงที่อย่างที่ผมบอกวาร์ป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 อยู่เนี้ย จนผมแบบเฮ้ยเราทนไม่ไหวแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอาวะถ้าเจอไม่เจอก็ไม่รู้แหละแต่ขอไปดูให้แน่ว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วเขาก็ว้าไปตรงจุดจุดนั้น ที่เพื่อนผมนั่งอยู่นะตอนแรกที่เขาวาร์ปมานั่งสี่คนอ่ะอืมเป็นบุคคลที่สี่อ่ะนะครับบุคคลปริศนาที่เป็นเงาปริศนาที่ผมไม่รู้ว่าเขาคือใครอ่ะ เสร็จแล้วเขาวาร์ปไปยืนที่เดิมฟึบผมก็เฮ้ยทำไมไปยืนตรงที่เขานั่งเกินมา ผมก็เลยเดินเดินตามไปบอกว่านี่แล้วมีคนจมน้ำเพื่อนๆผมเขาก็มาเดินตามกันมา ตอนนั้นอยู่กันหลายคนมากเลยนับสิบคนได้อะเราก็เดินไปพอเดินไปณจุดนั้นน่ะ คุณครับอยู่กันสิบคนผีมันยังหลอกได้นะผมพูดเลยว่ามันจะมาตอนไหนก็ได้ดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยมันจะโผล่มากลางวันกลางคืนมาคนเยอะๆน้อยๆได้หมดอะครับ เพราะว่าทุกสถานที่มีเรื่องเล่ามีเรื่องราวมีโลกหลังความตายติดคู่ขนานเสมอ เขาก็ว้าไปตรงนั้นผมเดินตามไปปุ๊บเขาชี้เลย อืมเขาชี้ไปข้างหน้าว่า นู่น ผมก็เฮ้ยศพหรือเปล่าหรือว่าคนจมน้ำมันมีเรือหางยาวเขาเป็นอ่าเป็นน่าจะเป็นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาสายสาขาใหญ่นะครับเขาก็วิ่งน่าจะเข้าบ้านแล้วเขาพอมาถึง บ้านคนอ่ะประมาณสักทุ่มทุ่มสองทุ่มอะไรประมาณนี้จะเป็นที่รู้กันว่าเขาจะดับเรือ แล้วก็เป็นการพาย เขาจะไม่บืดมาแล้วอ่ะคือเขาจะมีมารยาทซึ่งกันและกันบ้านที่อยู่ติดแม่น้ำสาขานะครับเขาก็จะไม่บือเข้ามาเขาก็จะค่อยๆพาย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 มาในลักษณะที่ค่อนข้างเร็วผมก็เลยบอกพี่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 แล้วพี่เขาก็เพื่อนๆผมเขาที่รู้จักพี่คนนี้ เขาก็เลยตะโกนบอกให้พี่คนนี้ เอ่อช่วยดูให้หน่อยว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นน่ะ มันคืออะไรที่ผู้หญิงคนนี้เขาพยายามชี้บอกผมว่าพี่อยู่ตรงนั้น ผมก็บอกว่า พี่ช่วยดูหน่อยครับมีอะไรอยู่ตรงนั้นไหมครับผมก็ชี้ไปในตำแหน่งที่เขาชี้นะครับเราก็ชี้ไปพอเราชี้ไปปุ๊บ พี่คนนั้นเขาก็เอาไม้พายอะแหวกแหวกสวะแหวกไปเรื่อยๆแหวกไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละครับร้องเป็นผู้หญิงนะกรี๊ดเลยวีดเลยครับแล้วเขาก็ตุ้มกระโดดน้ำแล้วก็ว่ายน้ำมาฝั่งผมเอ่อที่ผมพวกผมยืนอยู่แล้วเขาก็บอกซบซบผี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  ผมก็พี่ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นๆอะไรครับเขาบอกโทรโทรโทรเพื่อนผมก็เลยโทรหากู้ภัยโทรหาตำรวจ ก็เป็นหน้าที่ของกู้ภัยและตำรวจต้องมากู้ศพจมน้ำนั้นนะครับก็สรุปแล้วก็คือว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ทราบว่ามาติดอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็ลอยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าตั้งแต่ตอนเย็นที่พวกผมมานั่งทานข้าวกันอ่ะไม่เห็นไง แต่พอเขาขึ้นมาจากน้ำเนี่ย ขึ้นมาแบบจูออนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรือว่าจะมาจะมาแบบเดอะลิงไหมเราก็ไม่รู้ค่อยๆคานมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเห็นว่าวาร์ปวาร์ปวาร์ปบุ๊บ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 มาอย่างเงี้ย มันเร็วมากอ่ะ แล้วก็มาบอกว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ว่าอันนี้ต้องเป็นการสืบสวนแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจและกู้ภัยต่อไปนะครับซึ่งพวกผมก็แค่โทรบอกว่า เห็นศพอยู่ตรงนี้แล้วพี่คนที่เขาเป็นเรือหางยาวเขาก็เป็นพยานว่าพวกผมว่ายืนยืนมองอยู่แต่เรามองไม่เห็นเพราะมันมืด มันไม่มีไฟ แม่น้ำสาขาเนี่ยจะมีบ้านเป็นระยะระยะ แล้วก็จะเป็นสวนซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วมันจะเป็นช่วงมืดๆแล้วถ้าเขาไปติดอยู่ในสวะเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยเราก็อาจจะคิดว่าเป็นตุ๊กตาเป็นหมอนเป็นอะไรที่ ลอยน้ำนะครับ แต่อันเนี้ยมองแทบไม่เห็นเลยเพราะว่าสวะมันมันลอยเหนือเขาอะ จนพี่คนนั้นเขาเอาไม้พายไปกวาดกวาดดูเนี่ยครับเขาก็เลยกระโดดน้ำหนีเลยเรือเลยคว่ำไปหมดนะครับแล้วก็ตกเป็นตกน้ำมาเลยอะว่ายน้ำมาหาพวกเราเลย ด้วยความตกใจเขาอะแล้วก็โทรหากู้ภัยกับตำรวจเขาก็จัดการศพเอาศพขึ้นน้ำแล้วก็ เอาศพขึ้นจากน้ำนะครับแล้วก็ไปชันสูตรกันว่ามีฆาตกรรมไหมมีอะไรไหมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับพวกเราละเพราะว่ามันเป็นการศพลอยน้ำมาตามตามที่วิถีของคนเจ้าพระยา จะได้เจอไม่หมาก็คนเนี่ยนะฮะ ไม่ตัวอะไรก็ตัวอะไรสักตัวหนึ่งอะที่จะลอยน้ำป่องๆป่องมาเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่มาขอความช่วยเหลือที่เมื่อกี้นี้นึกขึ้นมาได้ไงอืมก็ เป็นศพลอยน้ำเดี๋ยวผมว่าผมจะเปิดมูลนิธินะครับ เดี๋ยวนั่งคิดอีกว่าผมมีใครมาขอความช่วยเหลือในลักษณะนี้อีกไหม มีความช่วยเหลือจากอะไรไหมเนี่ย แล้วสวัสดีกันนะครับ อี พี นี้สวัสดีครับ เปิดมูลนิธิดีกว่า